ในรายนี้นะ เขาบอกว่า ขอเชิญส่งผู้มีคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการ ทีนี้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมในนี้เขาบอกว่าไปสมัครก่อนแล้วก็ไปจะไปพิจารณาอีกทีนึงเห็นไหมครับ ขั้นตอนการสมัครให้สมัครไปก่อนแล้วพอในนี้เขาจะคัดเลือกภายในวันที่2ตุลาคม อีกทีหนึ่งใช่ไหม เขายังไม่ให้อบรมหรอก ชัดไหม เขายังไม่ได้อบรม เขาให้ไป สมัครไว้ก่อนแล้วไปคัดเลือกอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเขียนให้ชัดตรงชื่อเรื่อง เห็นยัง ผมต้องการที่ ต้องแจ้งรายละเอียดอย่างนี้เราจะได้เห็นเข้าใจว่าวิธีการเราจะเขียนน่ะมันละเอียดขนาดแค่ไหนที่จะตอบให้มันชัดเจนถูกต้อง เพราะฉะนั้น ถ้าเราตั้งชื่อเรื่องตรงนี้เราก็ควรจะเป็นว่า ขอส่งผู้สมัคร ขอส่งผู้สมัครไอ้ตรงนี้เราก็แก้ว่า ขอส่งผู้สมัครเข้าร่วมโครงการไอ้หลักสูตรใครว่าไป นะกับชื่อเรื่องเป็นงั้น ทีนี้ เรียนเลขาธิการถูกได้อีกคะแนนหนึ่ง เพราะคน เรากำลังจะตอบเลขาสกใช่ไหม ถูกใจได้ ทีนี้เนื่องจากมันเป็นบันทึก เราไม่สามารถจะใช้คำว่าอ้างถึง นึกออกไหม เราไม่สามารถจะใส่ไว้ในอ้างถึงได้ตรงนั้นเราก็ต้องเอาอ้างถึงเขียนอยู่ในพารากราฟแรก ก็ต้องใส่อย่างนี้ ตามหนังสือสำนักงานกำหนดที่ตรงนี้ลงวันที่เท่านี้ ใช่ไหมอันนี้ เอาไอ้อ้างถึงเนี่ยเอามาใส่ไว้ในพารากราฟแรกเลย หรือบอกตามหนังสือที่เท่านี้เลยนะเวลานั้นเขารู้เลขที่นี้มันของสก แล้วก็เอาประธานของประโยคคือสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาเป็นประธานเป็น subject สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาขอให้มหาวิทยาลัยส่ง แต่เขียนอย่างนี้ก็ได้ ตามหนังสือนี่ขอให้ส่ง ละประธาน subject ไว้ตรงนั้น นะละประธานไว้ แต่ถ้าเราเอาประธานย้ายมาอยู่เราก็เอาตามหนังสือที่เหล่านี้สกอ.ขอให้ มหาลัย ส่งรายชื่อผู้ เข้าร่วมอบรมอะไรทั้งหลายแหล่นี่นะนั้น พอบอก พอนั่นปุ๊บเราบอกนั่น ตามที่ใช่ไหม หรือตาม ถ้าตามเมื่อไหร่ต้องมีคำว่านั้น ทีนี้พอจะนั้นตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ย ต้องใส่ตรงนี้เข้าไป อะไรครับ ก่อนนั้นน่ะ อะไร อะไร เราย่อเข้ามาใช่ไหม รายละเอียดแจ้งแล้วนั้น เพราะเราย่อมา ตรงนี้แหละครับ ใส่ว่า รายละเอียดแจ้งแล้วนั้นไม่ต้องใส่วงเล็บ นะไม่ต้องอยู่ในวงเล็บ อันนี้คือละ ไม่ต้องไปบอก detail เพราะ detail มันเยอะใช่ไหม เมื่อกี้ detail มันเยอะด้วยกันเนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอส่งผู้เข้าร่วม2รายคืออย่างนี้บอกไปทั้งหมดจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา ทั้งนี้ตอบอีกทั้งนี้มหาวิทยาลัยได้จัดส่งใบสมัครหัวข้อทำอะไรทั้งหลายเนี่ยดีอันนี้เอาไปอีก1คะแนน ถูกต้อง นะ เพราะในนี้เขาสั่งไว้ว่า ให้ส่งใบสมัคร กรอกใบสมัครอันนี้นี่ส่วนตัวแล้วก็เข้าไฟล์อะไรด้วย ให้ส่งเป็นไฟล์ไป ใช่ไหม จะเห็นได้ชัดเจนว่า เก็บสาระ ในหนังสือฉบับนี้ออกมาได้หมดไหม จดหมายฉบับนี้ที่ร่าง ดีมากเก็บสาระไปอยู่ตรงนี้ทั้งนี้มหาลัยได้จัดส่งใบสมัครหัวข้อนี้ส่งรายชื่อใช่ไหม อันนี้เข้าร่วม2รายไปอย่างอันนี้นี้เรียบร้อยแล้ว จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา จุดประสงค์ที่เราทำถือไปถูกต้อง จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาเพราะแล้วแต่เขาจะพิจารณา ใช่ไหมคะ เว้นจดหมายฉบับนี้ ถูกหักไป2คะแนนเพราะ ขอแสดงความนับถือเนี่ย เห็นไหม เมื่อวานนี้เราพูดถึงว่าบันทึกทำไม จะไม่มีคำลงท้าย แม้อุตส่าห์ให้ผมให้เดียหนึ่งให้ดีหนึ่งพอตอนท้ายมันผิดฟอร์มอันนี้ผิดฟอร์มก็เรียกผิดฟอร์ม ถูกต้องถูกเนื้อหา นะ ชัดเจนแต่ ผิดแบบ ชัดยังครับ ถ้าจะแก้กันอย่างนี้ เวิร์กช็อปอย่างนี้เล่นกันทั้งอาทิตย์เลยเดี๋ยวมาไล่ไล่ไล่เขียนไม่ได้เอาจนเขียนได้ ทำแบบนี้ เอาตัวอย่างให้ดูแล้วมาทำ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 แล้วมาแก้แก้แก้เดี๋ยวพักเดียวเดี๋ยวคุณจะคุ้น เพราะถ้าผมทำอย่างนี้หนึ่งฉบับเนี่ย ง่ายกว่าที่ผมจะนั่งตรวจให้คุณทีละคนถูกไหมครับ ทีละคนขึ้นมา อันนี้บันทึกถูกต้อง ขอเชิญเข้าร่วมเนี่ยถึงรองเลขาแล้วเห็นไหม เห็นยังครับ ถึงรองแล้ว เห็นยังครับเมื่อกี้ผมพูดถึง แล้วก็ อันนี้ วิธีการตั้งชื่อเรื่องเมื่อกี้ชื่อเรื่อง ตั้งใกล้เคียง ชื่อเรื่องอันนี้ทำให้เป็นอาการการเข้าร่วม รวมหลักสูตรมันก็ไปได้แต่มันไม่ชัดเจนว่าเรากำลังจะทำอะไร ถ้าเราจะตอบให้ตรงเขาบอกขอให้เราส่งคนไปสมัครเราก็บอกขอส่งคนไปสมัคร ตอบตรงไหมครับ ตามที่คณะกรรมการศาลได้ขอเชิญ เข้าร่วมหลักสูตรนี่ ความละเอียดแจ้งแล้วนั้น นี่พยายามบอกนี่อย่างย่อ มหาลัยขอเสนอชื่อนี่ ออกไป สังกัดเข้าร่วม ความนี้ได้ส่งใบสมัครกันนี้นี่บอกตามนี้ไปหมดแล้วจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา ก็ใช้ได้ ผิดตรงนี้หน่อยเดียวเพราะว่า ไปเข้าใจผิด นะครับ แต่ตรงนี้ ทำให้เขางง ขาดอะไรรู้ไหม ขาดเลขที่หนังสือที่เขาทำมาเรา ตามหนังสือที่ของสก.เราไม่ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นเวลาเขาอ่านเสร็จตรงนี้เขาหาเรื่องไม่เจอ ทางนู้นเนี่ยนะเขาหาเรื่องไม่เจอเพราะไม่รู้เรื่องอะไรวันที่เท่าไหร่เรื่องอะไรไม่รู้ เขากว่าจะไปควานหาเรื่องนี้ก็ได้นะสมัยเอ็มอะไรรุ่น3อะไรเนี่ย ใช่ไหม เนี่ย ขาดสาระสำคัญตรง เหตุที่เราทำหนังสือไปต้องเท้าความให้มันชัดเจน ตามที่อะไรนั้น ถูกต้อง วัตถุประสงค์ จุดประสงค์ที่ไปถูกต้องแต่ขาดรายละเอียด ขาดรายละเอียด จดหมายนี้ ก็ ใช้ได้ ทีนี้พอมา นี่ก็ลองอีกเหมือนกันนะ เนี่ยจะมีฟอร์มแบบนี้ เนื่องจากว่า ตกลงฉบับนี้จะเอาอะไร จะให้เขาทำอะไร โปรดทราบและพิจารณา ทราบด้วยแล้วพิจารณาด้วยเนาะ ไม่ต้องเอาอะไรเอาสักอย่างนึง นะ ถ้าโปรดทราบและถือปฏิบัติได้ แต่ถ้าโปรดทราบและพิจารณาตกลงให้ทราบและพิจารณาถ้าไม่งั้นเดี๋ยว ถ้าสำนวนทหาร มีอยู่คำหนึ่งถ้าพลเรือนไม่ใช้ เพื่อพิสูจน์ทราบ รู้จักไหมพิสูจน์